สวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเจ้าเครื่องปริ้น Epson นะครับ ใช้ไปนานๆแล้วก็จะเกิดอาการซับหมึกเต็มนะครับ หรือว่าหมึกเสียเต็มแท้งนะครับ เราก็ต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ซับหมึกก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ แต่วันนี้ผมมีวิธีแก้ไขนะครับ เป็นการแก้ไขแท็บซับหมึกนะครับ แบบ Unlimit นะครับ ใช้ได้ตลอด ก็มาแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแถบสถานะ แจ้งซับหมึกนะครับ แจ้งหมึกเสียข้างใน แท้งซับหมึกที่ทำการโมแล้วก็มีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เป็นท่อหมึกนะครับ เอามาโมนะครับ เป็นแถบแสดงสถานะหมึกในแท้งนะครับ ตัวนี้เป็นแท้งหมึกเสียนะครับ ก็จะบอกสถานะว่าหมึกอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ เราจะได้ถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่ ข้อดีคือ ใช้ยังไงก็ไม่เต็มนะครับ แต่ข้อเสียคือเวลาเคลื่อนย้ายนะครับ หมึกอาจจะร่วงนะครับ อาจจะเลอะ เราก็ต้องเอาออกมาเทออกก่อนนะครับ ก่อนจะเคลื่อนย้าย เพื่อป้องกันไม่ให้หมึกคว่ำนะครับ การใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับแท้งหมึก Epson Unlimit นะครับ ก็มีแถบสถานะให้ดูนะครับว่าหมึก หมึกเสียอยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ เราจะได้เอาไปเททิ้งทันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการอันนี้หลังจากใช้ไปนานๆนะครับ ล้างหัวพิมพ์นะครับ สี่ห้ารอบ หมึกในแท้งก็จะเพิ่มระดับขึ้นมานะครับ เราก็มาแกะทำความสะอาดกันนะครับ แกะออกมาแล้วหมึกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับตัวเก่าก็จะเป็น ผ้าใยคล้ายๆสำลีนะครับซับหมึกอยู่ข้างในแต่ตัวนี้ จะเป็นน้ำเลยนะครับทำความสะอาดแล้วก็ เป็นแบบนี้นะครับก็ใส่กลับเข้าไปเลยนะครับ ก็ใช้ได้อีก ไม่มีจำกัดนะครับ
ก็ยกระดับการให้บริการ
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ
องค์ชายความ
แท้งหมึก Unlimit นะครับ
เวลาที่พี่ได้ยิน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ